เอ้าเซโรสวัสดีครับพบกับผมนะครับเกมเมอร์วันนี้อยู่ในเกมไลน์เกมเศรษฐีนะครับ มันอัปเดตแผนที่ใหม่เป็น เอ่อ แผนที่อะไรนะ แผนที่ดินแดนเวทมนต์นะครับผม แหมอัปเดตใหม่โอ้โหโคตรเท่ โหมดล่าสมบัติมาอยู่ตรงนี้นะครับมี บลูทูธมีอีเวนต์ แล้วก็มีสอนเล่นนะครับ อือหือ อัปเดตใหม่เท่มากตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้อแล้วก็มีแบบ อะไรล่ะเหมือนเป็นคู่มือนะครับ แล้วก็สารานุกรม อือหือเท่เท่เท่ อัปเดตครั้งนี้ครั้งยิ่งใหญ่จริงๆ นี่มีตัวใหม่หนูยิ้ม เอ่อ อ๋อ จี้เครื่องรางคล้ายๆกับอนุสรณ์นะครับ อนุสรณ์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหม มาดูจี้เครื่องราง อือหือ เท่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 วันนี้เราจะมาเปิดแจ็คพอตสามร้อยสี่สิบเพชร เป็นจำนวนสามร้อยสี่สิบเพชรกันนะครับผม ผมมีเพชรเท่านี้นะ เล่นเดียวเราเลยกันเลย เราจะเน้นตรง ส่วนไหนดี คิดก่อนคิดก่อน เอาตรง ข้างซ้ายเลยกันนะครับผมเดี๋ยวเปิด ได้ทอง ขอให้รัวๆนะครับผม เปิดสามเพชร อือหือ เราจะไปซ้ายรัวๆนะครับ ไม่ให้มันเผลอ ไม่ไม่เอ้าสามเพชรเอ้ย สามเพชรอยู่ตรงกลาง กำโอ้โหไม่เห็นเพชร หลังกล่อง อืมแม้แต่ทอง เปิดไปรัวๆ รัวๆจนกว่าเพชรจะหมดนะครับผม โอ้โหแจ็คพอตทีละกี่เพชรนะ เอาได้สามสิบเพชรนะครับ แล้วมาเปิดต่อนะครับ เอ้าได้ร้อยเพชรเย้ สี่ร้อยห้าเพชร เพชร ขายกล่องนี้ด้วย อ๋อสิบเพชรอื้อหือดาวเวทต้องสองร้อยเจ็ดเพชรเอ้ยห้าเพชร เอ้า ถึงแค่นี้พี่ เอาเพชรหมด ขายของไปเรื่อยๆ รับของรางวัลมาก่อนนะครับ ไอ้พวก สุ่มที่เครื่องรางอย่าเพิ่งไปรับ กดเฉย รับแต่เพชรกับทองนะครับผม มีแพ็ค เดี๋ยวผมขอตัวรับรางวัลสักครู่นะครับผม
รวยแต่เขือ
เอา มีคนเรื่องราวแบบนี้แหละ เรามาขายการ์ดกันดีกว่า รวย รวยเจเขือเฮียผวน ขาย ปื๊ด นี่ขึ้น เคเคขึ้นรัวๆ อย่างน้อยก็มี มามาต่ออีกสองร้อยสิบ คราวนี้เราเน้นตรงกลางนะครับโอ้โหสิบเพชรรัวๆ ต่อไปเอายี่สิบเพชรโอเค เอาหนึ่งแสนทอง ไม่เป็นไรสามหมื่น โอ้โห อือหือ คุ้ม คุ้มไหม คุ้มไหม น่าสิบเพชรอีกแล้ว เอาลูกบาศก์ลาย A ถึง A บวก สิบเพชร รับรางวัลก่อน มาขายการ์ดกันดีกว่า โชว์นี่สองใบ ไหนอะนี่ไง สามเพชรเอง เผื่อคุ้ม เผื่อคุ้ม อือหือ คุ้มตรงไหน มาได้อีกห้ารอบนะครับผม อ่า ตรงกลางอีก กลางไปอีก คุ้มไหม คุ้มไหม โอ้โห กำ มารอบสุดท้าย เรามาตรงนี้ อือหือ ได้สิบเพชร ได้ห่อมาม่ามาด้วย โคตรดีใจเลย ช่างมัน อือหือ หมดไปแล้วนะครับผม รวมทั้งหมดกี่เพชร ไม่ได้นับ ช่างมันนะครับผม นะ สำหรับอีเวนต์แจ็คพอตนะ ตังค์ผม อือหือ เยอะมาก เพิ่มขึ้นมาตั้ง